สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาดูเครื่องครัวนะครับว่ามีอะไรที่น่าซื้อบ้างครับไปดูกันเลยครับผม นะครับร้านจานสองบาทนะครับที่ชลบุรีนะครับตรงนี้ นะครับรถไม่มีที่จอดรถนะครับรถเต็มครับเดี๋ยวหาที่จอดก่อนนะครับพี่น้องครับนี่นะครับ รอชมต่อไปในร้านนะครับ อ่าครับ เดี๋ยวหาที่จอดก่อนนะครับ จอดข้างหน้านะครับหาที่จอด
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยนะครับ
ที่จอดรถแล้วนะครับ ก็จะเดินไปร้านจานสองบาทชลบุรีนะครับ เครื่องเครื่องครัวนะครับจานช้อนอุปกรณ์ทางครัวเยอะมากนะครับ ก็ ขายถูกนะครับ ก็ลูกค้ามาอุดหนุนกันเยอะมากครับ ผมเห็นก็เลยแวะนะครับ ไปดูว่ามีอะไรที่เราต้องการบ้างนะครับ ดูก่อนนะครับ มาชมพร้อมๆกันนะครับ ชมกันเลยครับผม สังกะสี ครับฝั่งนี้ก็เป็นถาดนะครับ ตรงนี้ก็ถาดสแตนเลสนะครับมีหลายรูปแบบนะครับ เยอะมากนะครับ อันนี้เป็นบางส่วนนะครับผมเดินไม่หมดนะครับ บางส่วนนะครับเดินแค่ ส่วนส่วนเดียวนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น ช้อนนะครับเป็นทัพพีนะครับ เป็นมีดนะครับฝั่งนี้ครับ ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์ทางการเกษตรนะครับมีจอบมีเสียมนะครับ แล้วก็ สายไฟนะครับปลั๊กสามตาครับมีหมดนะครับ มีทุกอย่างครับร้านนี้ครับ ราคาก็ ไม่แพงมากนะครับ ร้านก็อยู่ติดถนนสุขุมวิทนะครับ ก่อนถึง แยกบางแสนนะครับก่อนถึงแยกบางแสนนะครับตรงนี้นะครับ นี่เป็นบางส่วนนะครับที่ ผมเดินชมของนะครับ ก็กว้างมากครับร้านกว้างมากใหญ่มากครับ ตรงนี้จะเป็น ที่ปิ้งย่างนะครับถ้า เอฟ ซี ท่านใดชอบปิ้งย่างครับตรงนี้เลยครับมีทุกขนาดทุกไซส์นะครับ ให้เลือกชมนะครับ เยอะมากของเยอะมากครับ ฝั่งนี้ก็เป็นชามจานนะครับ นี่นะครับร้านค้าที่มองหาชามหาจานมาได้เลยครับ มีหลายรูปแบบครับ ตรงนี้กระทะกระทะขนาดใหญ่นะครับมีกระทะขนาดเล็กขนาดใหญ่มีหมดนะครับทุกไซส์นะครับ มีเลือก ทุกแบบนะครับ รับชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยนะครับ